หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ้ย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วยๆ
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่องสามดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุยชุย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ลูกเรามันดังใหญ่นะแม่เนาะ
อืม
เออไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะดัง
ฉันภูมิใจว่ะ จริงนะ เดี๋ยวนี้ฉันเป็นแม่นักร้อง เมื่อก่อนเป็นแม่ไม่ใช่นักร้อง เออภูมิใจด้วย
อยากไปหามันอยากไปเยี่ยมมันนะเนี่ย
ลูกมันดัง ฉันก็อยากไป
ไปไงละแม่มึงเอ้ย
เออแล้ว
มันก็ดังด้วย
แล้วพ่อแม่นักร้องอ่ะเขาแต่งตัวไงก็ไม่รู้ เออเออเดี๋ยวไปแต่งผิดเขา
แล้วกางเกงเขาใส่ไว้ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอ๋อแม่นักร้องเนี่ยแล้วจะไปเยี่ยม แล้วเขาจะเปิดให้เยี่ยมกี่โมงก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ดิ
เออ แหมเนาะ
อยากไปก็อยากไป
ไม่กล้าไป นั่นไง
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
เราไม่ต้องได้ไปไหนกันเลย
สวัสดีครับ
มัน มันเสียเวลาอีตรงแกลืมของนี่นะ
อ่า เออ เออหลวงพี่คะหลวงพี่นิมนต์
เอาของมาเก็บในกุฏิ
เอาอีโนะ
โอ้โห อีหนู โอ้ยลูกพ่อลูกพ่อ โอ้ยลูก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  อุ้ยดังแล้วเนาะลูกเนาะแม่มึงโอ้ยมามอเตอร์ไซค์รับจ้างเหรอลูก
ไม่ตอนนี้ทรงชี้ชี้เดๆเนี่ยเขากำลังฮิตกัน
อู้แม่มึงเขากำลังฮิต
เออเหรอ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
ไอ้เพื่อน
แม่ดีครับ
เออสวัสดีลูก
โอ้โหมันสวยขึ้นเว้ยเฮ้ย
เออเออเออ
โอ้ยลูกลูก
พ่อ
เออเดี๋ยวคุณลุงคุณป้าครับเอาเครื่องเป่าเสียงไปเก็บไว้ก่อนฮะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เครื่องเป่าเสียงเสียงจะได้คล่องจะได้ใส
เหรอเหรอ
อย่าไปบีบนะบีบเดี๋ยวมัน
ระเบิด
อีหนู
พ่อจ๋าเนี่ย
ก็แม่ปรึกษากันว่าจะไปหาเอ็งอยู่ลูก เอ็งดังมากเลยลูกโอ้ย พ่อกับแม่ก็นอนดูเอ็งดังทุกคืนทุกวัน
เห็นเห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหม
นี่เขาออกทีวีเห็นเขาด้วย
นี่ออกตู้เย็นออกช่องฟิตเลย ออกมาแข็งเลย
มันออกเวลาไหนก็ไม่ได้เปิดดูซะด้วยแม่มึง
ก็นั่นน่ะสิ
บายบาย
เรือ
นี่พ่อจ๋าฉันมีของมาฝากพ่อด้วย
เออลูกเอามีอะไรมาฝากพ่อฝากแม่ลูก
เงินจ้ะ พ่อกับแม่ ครั้งที่แล้วฉันให้แม่ไปใช่ไหมครั้งนี้ฉันให้พ่อบ้าง
ไอ้เงิน
บุญคุณเราก็หมดกันนะ พ่อเก็บไว้
หน้าใหญ่
เงินทองนะลูก
เออให้พ่อให้แม่เออ
อุ้ยบุญคุณเยอะแยะเลย
ของพวกเพื่อน นะ ฝากไว้ก่อน อย่าลืมทบดอกให้ด้วยนะ
อ๋อไม่ได้ให้
อันนี้ฝากเผื่อเรียกไม่ได้ฝากประจำ ฝากไว้ก่อน
เงินทองนะพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกลูก ขอให้ลูกมาหาพ่อหาแม่เถอะ
พ่อจ๊ะอ่ะผักบุ้งฉันมาฝากถ้าผักบุ้งมาฝาก
บุ้งหลงเหลง
เอ๊ะ อีก
ก็เราเป็นบ้านนอกอ่ะเราอยู่บ้านนอกโคกนาฉันกลัวไม่มีผักบุ้งกินเนี่ยตอนขากลับอ่ะฉันนั่งเรือมากับบัวเผื่อนอ่ะเห็นมันขึ้นที่คลองแสนแสบ
อ๋อ เอ๊ะไอ้กำนี้มันคุ้นๆนะลูก โอ้คล้ายๆมันเคยมาบ้านเรานะเนี่ย
อ๋อ
ว่าที่มันเหี่ยวนานน้อยอัน
และนี่จ้ะอ่ากับข้าวจำได้ไหมที่ตอนนั้นน่ะพ่อฝากพี่บุญเลิศให้ฉันน่ะแล้วฉันก็ไม่ได้กินฉันเสียดายเนี่ยฉันอยากเก็บไว้ให้พ่อกับแม่นะ
ดูที่มันดังแล้วไม่ลืมตัวอุตส่าห์เก็บข้าวบูดมาให้พ่อให้แม่
เอาอยู่อยู่อยู่
เอ้า ลูกฉันลูกฉัน
มาพอดีเห็นเลย
เฮ้ยดาวเรืองมาเลยมาอยู่นี่ไว้มาดูกันเว้ยมาเร็ว
ไม่ต้องไปเรียกใครหรอก
มาดูนักร้อง
ใช่เหรอสิมาถึงพอดีเลย
เออ
ดาวเรืองเอ้ย วาสนาของหมู่บ้านเราแล้วลูก
เอ้ย
ไม่เคยมีลูกหลานดังอย่างนี้
ขอเลยขอเลยขอเลย
ดีใจอ่ะดีใจเหมือนหมาเครื่องบินเนี่ยดีใจ ปลื้มปลื้ม
แต่ทีอะไรลูกขอยืมลูกสาวไปแห่รอบหมู่บ้านแล้วเตอ
stop
ไปแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ
อย่าคิดเส้นนั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่า นี่เป็นศิลปินของผมผมเป็นผู้จัดการส่วนตัวหากจะเอาไปไหนต้องคุยกับผม
วันนี้คงไม่ว่างงั้นเอาผู้จัดการไปก่อนแล้วกันเอาไปแห่รอบโบสถ์สักสี่รอบก่อน
เออมันก็ดีเหมือนกันนะ
กันไปกัน
ยังไงก็ยังมียืนยันว่าเออดาวเรืองมันมาแล้วเออมาแล้ว
พวกจะลดน้ำมันใหญ่นึกจะเอาพระไปแห่
ผมยินดีครับ ไปแห่สักสามรอบ
ตามสัญญาครับ
นะ
โอเคครับ
เออเฮ้ยกองยาวสั่งหรือยังไอ้บุญเลิศ
แม่คนอย่างผมมีแล้วจะสั่ง
แสดงว่าไม่ได้สั่ง
เพราะไงมึงไง
ตกลงสองคนมึงนี่ใครเป็นคนหากองยาว
ฉัน
ก็พี่เขาบอกมา
ฉัน
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
กูนึกแล้วกูถึงได้สั่งไว้อีกคณะหนึ่ง
มันได้ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวก็ตีกันหรอกฉันก็ได้มาคณะ
ได้มาเหมือนกัน
เออ
เอาเฮ้ยไอ้ข้างนอกน่ะสั่งน้ำแข็งเลย
กี่คน
แช่ก่อนแช่ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมีผู้จัดการแล้วมีปลาสลิดเอาไปแช่ทำไม
เอาไปยืนยันสองคนเลย
เอาไปไปคะเอาบัวเพื่อนไปว้ายคุณไม่ตื่นกันเหรอไงคุณสวย
อีมวน
ไปพวกเพื่อนบ้านนอกไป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 
อีมวน
เบื่อเลยคนบ้านนอกนี่
แกไปแกไปอยู่กรุงเทพแกกินอะไรเป็นอาหาร
แมวมั้ง มามาเร็วไปแห่ไปแห่กัน
เอาพวกเพื่อนไปดีแล้วแหมอย่างฉันนี่คนมันชินตาเออเขาจะได้ดูของแปลกๆบ้าง
พอโตแล้ว พอลูกสาวลูกสาวตาเจือนี่นะพอโตแล้วดูไม่ได้เลยตายเลย
ไม่ดูไม่ได้
มันเคยให้ใครเห็นเรา ดูได้ไหนเรานี่แต่ฉันเลี้ยงดูมันนะ
ฉันก็เหมือนกันแหม
คอยเฝ้า
เดียว
เนี่ย
สงสัยมันจะชอบลูกเราแล้วมั้ง
รู้ได้ไง
เนี่ยเขากระซิบกระซาบมัน แม่มึงเขาว่าเปิดโอกาสให้มันเราไปหาที่คุยกันหลังบ้าน
ไม่ต้องเราเดี๋ยวฉันหาลับๆฉันเอาเองได้ อ๋ออ๋อ
เออถ้างั้น
ได้ละครละคร
ใช่ไหม เออดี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 ไปหลังบ้านดีกว่า
ไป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 
ได้คุยกัน
แหม แหม
ตายก็ไปแล้ว
จะเอาไปไหนดังไปไหนนะ
โอ้เนี่ย
ว่าแขนแก
โอ้โหแหมไปไปไปซ้อมจังหวะดี
บอกบุ้งไปด้วยเดี๋ยวหิว
พ่อ
ไปก่อนนะลูก
พ่อพ่อรู้ไหมตอนที่ฉันไปออกคอนเสิร์ตเนี่ยนะ
สั่งสั่งลูกด้วยอย่าเร่ง
เอาเอาเอาลูกไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ ดาวเรืองเออดาวเรืองเจ๊
พี่บุญเลิศไม่ไม่ไม่เหนื่อยเหรอจ๊ะไม่ไปพักผ่อนเหรอ
อืมพักผ่อนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกอย่างก็สำเร็จแล้วนะ
ใช่
แต่ พี่ยังไม่สำเร็จเลยความหวังของพี่
เอ้า ทำไมไม่สำเร็จแล้วพี่เลิศ
ก็มึงนั่งโดอยู่เนี่ยจะสำเร็จได้ไง
อันนี้ฉันไปเอง
ฮะ ยังอยู่สินั่งสิ
เดี๋ยวฉันไป
เป็นเพื่อนกันมาสิ
เดี๋ยวเคลียร์กูไอ้เตี้ย
ฉันนึกได้เออฉันมีธุระ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะโอ้ยสะดุดล้ม
ดาวเรือง
โอ้ยขา
ดาวเรืองไปอะไรหรือเปล่าเออดาวเรือง
โอ้ยขาเจ็บ
ดาวดาว
ดาวเลิศ
เออ
อืม อ๋อ
เออพี่เกิดเออพี่พี่เกิดเข้าใจผิดนะ
เออ เออกูยังไม่ได้คิดอะไรเลย อ๋อ
อ่า
เออ
อ่า
คือคือเมื่อกี้ฉันเดินมาแล้วฉันขาขวิดกัน
เออ
ค่ะ
แล้วบุลเลอร์เขาเลยมาช่วย
ช่วยขิดต่อเออ
ก่อนบ่ายคลายเครีย
เฮ้ย
ด
เกิด เมื่อกี้เองไปพูดกับดาวเรืองอย่างนั้นได้ยังไงวะ ฮะ ทั้งๆที่เองก็ไม่ได้มีเมียเองไปพูดอย่างนั้นหรอแล้วไอ้ดาวเรืองมันจะคิดยังไง
นี่ จะเปิดบ้านรับพี่เกิด นี่ อย่าอย่าทะเลาะกันเลยนะรักกันเสร็จนะจ๊ะ แอบดูหน่อยนะ อยู่ตรงเนี้ย
ดาวเรือง
เกิด
นี่มันจะเรียกกันทำไมจะเรียกทำไมจะทำอะไรทำเถอะอย่าเรียก
ดาวเรือง
ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเขาชื่อเกิดเราชื่อดาวเรืองอ่ะจะเรียก